สวัสดีครับผม winjaidee DIY การเชื่อมเหล็กบางนะครับผมมันเชื่อมยากนี่การเชื่อมเหล็กบางมันจะทะลุง่ายนะครับการเชื่อมเหล็กบางนี่เราจะเชื่อมอย่างไรนะครับผมให้มันเชื่อมง่ายและไม่ทะลุนะครับผมจะเชื่อมถอยหลังหรือว่าเดินหน้ากันดีนะครับผมเดี๋ยวไปเชื่อมให้ดูกันเลยนะครับ การเชื่อมเหล็กนะครับมันก็ต้องมีตู้เชื่อมนะครับอันนี้ก็ตู้เชื่อมธรรมดานะครับก็ไม่ได้มียี่ห้อดังอะไรกันนะครับผมอันนี้ก็ราคาก็จะย่อมเยาหน่อยนะครับนี่แต่ก็เชื่อมเหล็กได้ปลูกบ้านได้เป็นหลังๆแล้วนะครับมันก็ยังไม่พังนะครับบางรุ่นนะครับปุ่มปรับไฟมันก็จะมีปุ่มเดียวนะครับอันนี้จะมี3ปุ่มเลยนะ ก็ปรับให้กำลังไฟมันพอเหมาะกับ ที่จะนำไปใช้งานนะครับเนี่ยถ้ามันปรับไฟอ่อนมากนะเนี่ยอย่างอ่อนมากเนี่ย ไฟมันก็จะไม่ติดนะครับมันก็จะเชื่อมไม่ได้นะครับมันก็ต้องปรับไฟให้พอเหมาะนะครับแล้วก็ใช้วิธีเชื่อม เหล็กนะครับให้มันเหมาะกับความหนาด้วยนะครับผมแล้วมันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับนี่ป้องกันแสงนะครับก็เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นแว่นตานะครับเนี่ยแว่นตาปรับแสงอัตโนมัติแล้วนะครับผมเมื่อเจอแสงเชื่อมนะครับแว่นตามันก็จะมืดทันทีเลยนะครับผมแต่แว่นตาแบบนี้นะมันก็ต้องใช้ควบคู่กับ ไอ้โม่งนะครับนี่คุมไม่ให้แสงนะครับที่ มันจะไปกระทบใบหน้ามันก็จะเป็นอันตรายต่อใบหน้าได้นะครับผม หรือว่าจะใช้เป็นหมวกแบบนี้นะครับนี่นะ หมวกปรับแสงแบบนี้นะอันนี้ก็จะช่วยป้องกันใบหน้าได้เลยนะครับผมแต่มันก็จะหนักนะครับผมมันก็จะเทอะทะสักหน่อยนะครับอันนี้ก็เลือกใช้นี่กันตามเหมาะสมกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะไปเชื่อมเหล็กนะครับผมว่าการเชื่อมเหล็กบางนะครับนี่นะครับผมเนี่ยการเชื่อมเหล็กบาง เชื่อมไม่ให้มันทะลุเชื่อมง่ายนะครับนี่จะเชื่อม ถอยหลังนะครับผมหรือว่าเดินหน้า มันจะถึงเชื่อมเหล็กบางนะครับให้มันง่ายแล้วก็เชื่อมได้ไม่ทะลุด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเชื่อม เหล็กให้ดูกันเลยนะครับ การเชื่อมเหล็กถอยหลังปกตินะครับผม มันจะถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก้าน ของลวดเชื่อมนะครับมันก็จะสั้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ มันจะทะลุนะครับเพราะว่ามันไม่มีเนื้อเหล็กที่หนานะครับคอยกันเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมแบบเดินหน้าไปนะ ไฟไม่มา <laughs> ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว ถ้าปรับไฟ มันอ่อนไปนะมันจะไม่ค่อยติดนะผม นะมันไม่ค่อยติด นะครับแต่เดี๋ยวจะเดินหน้าไปนะครับ นี่นะครับเดินหน้าไปเรื่อยๆ การ เชื่อมเหล็กเดินหน้าไปเรื่อยนะครับนะเนื้อเหล็กที่มันถูกเชื่อมแล้วมันจะหนาขึ้นนะครับแล้วการเชื่อมซ้ำเข้าไปนะครับนะมันจะต้อง เหล็กเชื่อมนะครับ เดินหน้าไปนะครับพอเนื้อเหล็กมันละลายจะถอยหลังมานิดนึงนะครับมันก็จะมา ทับกับเหล็กที่เชื่อมแล้วมันจะหนามันจะไม่ทะลุนะครับแต่ถ้าเชื่อมถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับเนื้อเหล็กบางๆนะครับพอมันเดินไฟมันทะลุลงไปเลยทะลุลงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ เทคนิคนี้นะครับก็ช่างมืออาชีพก็จะรู้นะครับผมแต่ถ้าสมัครเล่นก็ลองเชื่อมกันดูนะครับผมว่าการเชื่อมถอยหลังเหล็กบางนะครับมันจะทะลุง่ายนะครับผมการเชื่อมเดินหน้านี่ของเหล็กบางนะครับมันก็จะทับความหนานะช่วยให้เหล็กที่เชื่อมไม่ทะลุได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ